ประวัติบรูโน่ แฟร์นันด์ชายผู้เป็นความหวังใหม่ของแมนยู ข้อมูลและประวัติล่าสุดของบรูโน่ แฟร์นันด์สกองกลางทีมชาติโปรตุเกสนักเตะที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเป็นทีมที่เล่นได้อย่างมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ข้อมูลส่วนตัว ชื่อเต็มบรูโน่ มิเกล บอร์เกส แฟร์นันเดส เกิดวันที่ 8 กันยายน 1994 ที่เมืองมายาประเทศโปรตุเกส สัญชาติโปรตุเกส ตำแหน่งกองกลาง ส่วนสูง 179 เซนติเมตร เส้นทางลูกหนัง เจ้าหนูบรูโน่ แฟร์นันด์ส เริ่มต้นการเป็นนักฟุตบอลกับสโมสรอินเฟสตา โดยเจ้าตัวได้เข้ามาสู่ทีมเยาวชนในปี 2002 ถึง 2004 จากนั้นเส้นทางลูกหนังของเจ้าตัวก็เริ่มไต่ระดับสูงขึ้นในปี 2004 เมื่อได้ย้ายมาร่วมทีมบาวิสตาซึ่งถือว่าเป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงของลีกโปรตุเกส ทว่าการเล่นอยู่ที่นี่บรูโน่ก็ยังเป็นเพียงแค่นักเตะเยาวชนของทีมเท่านั้น ยังไม่สามารถแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ได้ จนกระทั่งปี 2005 เขาได้ถูกปล่อยยืมไปให้กับทีมปาสตีไรล่าในปี 2005 และอยู่ที่นั่นนานถึง 5 ปีเลยทีเดียว ก่อนจะย้ายกลับมาอย่างบาวิสต้าอีกครั้งในปี 2010 และอยู่ที่นี่ต่ออีก 2 ปี จนกระทั่งปี 2012 เส้นทางลูกหนังที่แท้จริง บททดสอบของจริงในอาชีพฟุตบอลของบรูโน่ก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว เมื่อโนวาร่าทีมลูกหนังในประเทศอิตาลีได้เห็นแววบางอย่างในตัวเขา เลยตัดสินใจซื้อตัวเขามาร่วมทีม จากนั้นเจ้าตัวก็ค่อยๆพัฒนาฝีเท้าจนขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ของโนวาร่าได้ และในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 บรูโน่ก็ได้ลงสนามเล่นให้กับทีมไปถึง 23 นัด แถมยังยิงได้อีก 4 ประตูอีกด้วย ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมอย่างมากกับการย้ายมาเล่นในลีกต่างแดน ด้วยฝีเท้าที่โดดเด่นและความมุ่งมั่นในการเล่นทำให้ฟอร์มของเขาไปเข้าตาแมวมองของอูดิเนเซ่สโมสรชื่อดังศึกเกาโชซีเรียอาและเขาก็ได้ย้ายมาร่วมทีมในปี 2013 และกลายเป็นกำลังหลักของทีมค้าแข่งอยู่ที่นี่นานถึง 3 ปี ลงเล่นไปถึง 86 นัด และยิงได้ 10 ประตู ปี 2016 ชีพจรลงเท้าบรูโน่อีกครั้ง เมื่อเขาตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับซามโดเรีย สโมสรชื่อดังของลีกอิตาลี โดยในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เขาลงเล่นให้ต้นสังกัดใหม่ไปถึง 33 นัด และยิงได้ 5 ประตู พาทีมจบอันดับ 10 ของตาราง ทว่าเจ้าตัวก็อยู่ค้าแข้งให้กับที่นี่ได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น เมื่อจบฤดูกาลนั้นแล้ว เขาก็ตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการย้ายกลับบ้านเกิดไปเล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอน สโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกโปรตุเกส ซึ่งที่นี่เองที่สร้างชื่อให้เขากลายเป็นสุดยอดนักเตะของลีกยุโรป บรูโน่ย้ายมาค้าแข้งให้กับสปอร์ติ้งในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 และเพียงฤดูกาลแรกเขาก็แจ้งเกิดแบบเต็มตัว เมื่อระเบิดตะข่ายคู่แข่งไปถึง 16 ประตู และทำอีก 14 แอสซิสต์จากการลงสนามทุกรายการ 56 นัด ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่สุดยอดอย่างมาก เท่านั้นไม่พอในฤดูกาลต่อมา เจ้าตัวยังระเบิดฟอร์มการเล่นได้ดีกว่าเดิมอีก เมื่อยิงได้แบบระเบิดเถิดเทิงถึง 31 ประตู กับทำอีก 15 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 55 นัด และอย่าลืมว่าเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางไม่ใช่กองหน้าของทีม หลังจบฤดูกาล 2018 ถึง 2019 มีข่าวออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกให้ความสนใจที่จะดึงตัวบรูโน่ไปร่วมทีม และว่ากันว่าเจ้าตัวเกือบจะได้ย้ายอยู่แล้ว แต่ตกลงเรื่องค่าตัวไม่ได้ทำให้ดีลนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งก็ทำให้ดาวเตะโปรตุเกสต้องค้าแข้งกับต้นสังกัดเดิมต่อไป แต่เจ้าตัวก็ยังคงทำผลงานได้สุดยอดอย่างต่อเนื่อง โดยเพียงแค่ครึ่งซีซั่นแรก เขาซัดไป 15 ประตูกับอีก 14 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 27 นัดให้กับสปอร์ติ้งลิสบอน และเมื่อถึงเดือนมกราคมปี 2020 ฝันของสาวกปีศาจแดงก็เป็นจริง เมื่อแมนยูตัดสินใจทุ่มเงินคว้าตัวบรูโน่มาร่วมทัพได้สำเร็จ และเพียงแค่การเข้ามาของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น ก็ช่วยให้ยอดทีมแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดกลายเป็นคนละทีมกับเมื่อช่วงครึ่งซีซั่นแรก เขาเข้ามาช่วยยกระดับการเล่นของทีม ช่วยปลุกจิตวิญญาณนักสู้ และก้าวเข้ามาเป็นผู้นำของทีม จนเมื่อจบฤดูกาลทีมก็สามารถจบอันดับที่ 3 คว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างเหลือเชื่อ พร้อมกับที่เจ้าตัวก็ได้กลายเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรอีกด้วย ทั้งๆที่เพิ่งย้ายเข้ามาเล่นเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเท่านั้น ผลงานกับทีมชาติโปรตุเกส บรูโน่ แฟร์นันด์สได้เริ่มต้นการเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสครั้งแรกในระดับเยาวชนเมื่อปี 2012 ในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี จากนั้นก็ขยับขึ้นไปเล่นในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี และรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี รวมทั้งรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีอีกด้วย จนกระทั่งปี 2017 ที่เจ้าตัวย้ายมาค้าแข้งกับสปอร์ติ้งลิสบอนก็ได้รับโอกาสสำคัญ เมื่อเขาถูกดันขึ้นไปเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่เป็นครั้งแรก และได้ลงสนามเป็นเกมแรกจากการลงมาเป็นตัวสำรองแทนมานูเอล เฟร์นันเดส ในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมอุ่นเครื่อง ที่โปรตุเกสเอาชนะซาอุดิอาระเบียไปได้ขาดลอยถึง 3-0 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2017 จากฝีเท้าที่ยอดเยี่ยม ฟอร์มที่ร้อนแรงกับการเล่นให้กับสปอร์ติ้งทำให้บรูโน่ถูกเรียกไปติดทีมชาติโปรตุเกสชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2018 ที่ประเทศรัสเซีย ทว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นตัวหลักให้กับทีมชุดนั้น ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม และถูกเปลี่ยนตัวออก และลงมาเป็นสำรองในนัดที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่ม หลังจากนั้นก็ไม่ได้ลงสนามอีกเลย จนกระทั่งโปรตุเกสตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย จากการพ่ายแพ้ต่ออุรุกวัย 1-2 2002 ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้บรูโน่ลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว 25 นัดยิงได้ 2 ประตู และเจ้าตัวก็ยังเป็นนักเตะที่อยู่ในชุดคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อปี 2019 อีกด้วย เกียรติประวัติ รางวัลส่วนตัว นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำเดือนของลีกโปรตุเกส 6 ครั้ง นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของลีกโปรตุเกส 7 ครั้ง นักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของลีกโปรตุเกสปี 2017 ถึง 2018 และปี 2018 ถึง 2019 ติดทีมยอดเยี่ยมของศึกยูโรปาลีกปี 2017 ถึง 2018 และปี 2018 ถึง 2019 ติดทีมยอดเยี่ยมของศึกยูฟ่าเนชั่นลีกปี 2019 นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีก 2 ครั้ง นักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี 2019 ถึง 2020 ดาวซัลโวศึกยูโรปาลีกปี 2019 ถึง 2020 คว้าแชมป์กับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนแชมป์โปรตุเกสคัพปี 2019 แชมป์โปรตุเกสลีกคัพปี 2017 ถึง 2018 และปี 2018 ถึง 2019 สื่ออังกฤษคาด 2 แผนแมนยูดวลเดือดอิสตันบูลศึกแชมเปี้ยนส์ลีก สื่อดังคาดการ 11 ตัวจริง 2 รูปแบบของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะรับมืออิสตันบูลบาซักเซเอียในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม H นัดที่ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของอิสตันบูลบาซักเซเอียทีมแกร่งจากตุรกีในคืนวันนี้เริ่มแข่งเวลาตี 3 ล่าสุดเดอะซันสื่อชื่อก้องของอังกฤษออกมาจัดแผน 11 ตัวจริง 2 รูปแบบของปีศาจแดงที่โอเลกุนนาโซชาอาจจะเลือกนำมาใช้ในค่ำคืนนี้ โดยแผนแรกดาบิด เดเคอาจะลงเฝ้าเสา ส่วนแนวรับ 4 คนจากซ้ายไปขวาได้แก่อเล็กซ์เตลเลสแฮร์รี่แม็กไกวร์อักเซลตวนเซเบ้และอารอนวันบิสซากา ส่วนคู่มิดฟิลด์ใช้เนมันยามาติชกับสกอตแม็กโทมิเน่โดยมีมาคัสแรดฟอร์ดบรูโน่แฟร์นันส์และเมสันกรีนวูดทำเกมรุกสนับสนุนอองโตนี่มาร์คเซยาวที่เป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนแผนที่ 2 ดีนเฮนเดอร์สันจะลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแทน DKR ส่วนกองหลัง 4 คนแบ็กซ้ายและแบ็กขวาเป็นแบรนดอนวิลเลียมกับอารอนวันบิสซากา คู่เซนเตอร์แบ็กใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์จับคู่กับอีริกไบยี่ ขณะที่คู่มิดฟิลด์ใช้สกอตแม็กโทมิเน่กับดอนนี่ฟานเดอร์เบก โดยมีมาคัสแรดฟอร์ดบรูโน่แฟร์นันด์และแดเนียลเจมส์ปั้นเกมรุกอยู่ข้างหลังอีดิสันคาวานี่ที่เป็นกองหน้าตัวเป้า เฮียเขาอยู่มานาน โซชาเห็นพ้องมูรินโญ่พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้อยากจะคาดเดา โอเลกุนนาโซชานายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าเขาเห็นด้วยกับคำพูดของโจเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ให้ความเห็นว่าพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เป็นอะไรที่คาดเดายากตามรายงานจาก BT Sport กุนซือชาวโปรตุเกสให้สัมภาษณ์หลังพาทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า แม้ทีมของเขาจะก้าวขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงแต่ก็รู้ดีว่าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งโซชาก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ฟุตบอลลีกในซีซั่นนี้ดูจะไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่มันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลามันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้เลย เราได้เห็นผลการแข่งขันบางคู่ในวันนี้และมันก็ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ อย่างที่โชเซ่พูดไว้ชัยชนะครั้งเดียวสามารถพาคุณก้าวขึ้นไปอยู่บนหัวตารางได้และความพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวก็พาคุณลงไปอยู่ท้ายตารางได้เหมือนกัน มันเป็นอะไรที่ดูเดือดมากตอนนี้ยังอยู่ในช่วงต้นเท่านั้นและบางครั้งคะแนนก็มีความสำคัญมากกว่าฟอร์มการเล่นด้วยซ้ำโซชากล่าว ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้น รูนี่เผยอีก2ทีมเคยสนคว้าตัวตอนปี 2010 เวนรูนี่ระบุตอนปี 2010 นั้นนอกจากเชลซีมันก็ยังมีบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดที่อยากได้ตนแบบจริงจังเช่นกัน พร้อมบอกว่าตอนนั้นตนอยากย้ายไปอยู่กับอาซูกราน่ามากๆจนถึงขั้นนึกภาพตัวเองตอนไปอยู่ที่นั่นแล้วด้วย เวนรูนี่กองหน้าและผู้จัดการทีมชั่วคราวของดาร์บี้เคาน์ตี้สโมสรในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเปิดเผยว่านอกจากเชลซีแล้วนั้นมันก็ยังมีบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดที่เคยสนใจจะดึงตนไปร่วมทีมอย่างจริงจังเช่นกัน เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี 2010 รูนี่จุดประเด็นร้อนด้วยการยื่นเรื่องขอย้ายทีมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยให้เหตุผลว่าไม่พอใจกับนโยบายการทำทีมในตอนนั้นที่เหมือนจะไม่มีความทะเยอทะยานมากเท่าที่ควร ซึ่งตอนนั้นเชลซีตกเป็นข่าวกับเขาหนักมากๆก่อนที่สุดท้ายดาวเตะชาวอังกฤษจะต่อสัญญาระยะยาวกับทีม รูนี่เผยว่า ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่รู้กันดีว่าเชลซีกับมูรินโญ่เคยอยากได้ผมไปร่วมทัพที่จริงมันยังมีเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาด้วย ส่วนข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มันเคยโผล่ออกมาเรื่อยๆก็จริงแต่ผมไม่เคยมีความคิดที่จะย้ายไปเล่นกับที่นั่นเลย จริงอยู่ว่ามันมีข่าวลือเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่บ้างแต่อีก3ทีมเป็นทางเลือกที่ดูมีโอกาสเป็นไปได้จริงๆมากกว่า ตอนนั้นในช่วง2วันที่ทำการเจรจากับทีม ผมพร้อมที่จะย้ายไปเล่นในสเปนมากๆ ส่วนตัวแล้วผมอยากย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนามากๆ แต่ถ้ามองตามความเป็นจริงแล้วนั้น มันดูเหมือนกับว่าผมจะมีโอกาสไปซบเรอัลมาดริดมากกว่าบาร์เซโลนา ขณะที่เชลซีก็อยู่ในกลุ่มทีมที่มีลุ้นอยู่เสมอเหมือนกัน พูดกันตามตรง มันเป็น2หรือ3วันที่มีแต่การเจรจาระหว่างผมกับพวกเขา หรือไม่ก็ระหว่างตัวแทนของผมกับทีม มีวันหนึ่งที่ผมจำได้ว่า ผมวาดฝันไปแล้วว่าผมกำลังเล่นให้กับบาร์เซโลนา ชุดที่มีทั้งเมสซี่ ซาบี้ อิเนสตา และบุสเกส ตอนนั้นเมสซี่ไม่ได้เล่นด้วยแนวทางอย่างในตอนนี้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้เขาเล่นในฐานะนักเตะหมายเลข 9 ส่วนสมัยนั้นเขาเล่นตรงริมเส้น ผมคิดด้วยซ้ำว่าผมจะเข้ากับทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมน่าจะปรับตัวเข้ากับเรื่องต่างๆได้ดี และจะมีอีกหลายคนคอยวิ่งสนับสนุนอยู่ด้านหลังด้วย
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ